กระต่ายร้องยังไง
ฮวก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 
ไม่ใช่ กระต่ายประเทศไหนล่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก่อนนอนแล้วยังไม่ง่วง เดี๋ยวมาว่าจะมาเล่านิทานให้ jimmy ฟังโอเคปะ
โอเค
จิมแต่ jimmy ต้องเล่นเป็นสัตว์กับมาม่านะนี่
ได้
เราจะมาเล่าเรื่องลูกสัตว์ตัวน้อย baby animal อันนี้มันอยู่ในฟาร์มนะ jimmy โอเค
ใช่มันอยู่ในฟาร์มอยู่
เดี๋ยวมาม่าจะทำให้เริ่มเริ่มเลยไหมคะ
เริ่มเลยครับ
ในช่วงฤดูใบไม้ผลิมีลูกสัตว์มากมาย
พูดอะไร
อยู่ในฟาร์มแห่งนี้ ใครนะกำลังส่งเสียงอยู่ในโรงนา มอ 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 ตัวอะไรอะ
บัว
วัว ลูกวัว
ต้นบัวตุ๊ด
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดมีแกะที่กับแบบนึงมีแกะที่กำลังหิวโหยอยู่ในทุ่งหญ้า ลองเดาดูซิว่าใครนะกำลังส่งเสียงอยู่ในกองฟาง กองฟางอยู่ไหน jimmy อันไหนคือกองฟางเนี่ย อันไหนคือกองฟางอ่าแบะแบะแบะ
แก
แย่ เบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดแมวน้อยในฟาร์มได้ยินเสียงร้องดังออกมาจากข้างในรถแทรกเตอร์ ใครนะแอบอยู่ในนั้น ใครอยู่ในรถแทรกเตอร์ jimmy เปิดสิ jimmy jimmy เปิดเบาๆนะเมียวเมียวเมียว ตัวอะไรครับ
แม
ใช
ว่
ลูกแมว ได้เวลาให้อาหารแม่ไก่ เด็กๆรู้ไหมนะว่าใครส่งเสียงร้องอยู่ในเล้าไก่ jimmy jimmy เบาๆนะจิ๊บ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 ตัวอะไรอ่ะ
กุ๊กไก่
ลูกไก่ มีกระต่ายหลายตัวอยู่ในกรง ใครนะกำลังทำเสียงกุกกักอยู่ในนั้น กุกกัก กุกกัก jimmy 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 กุกกัก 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 เฮ้ย ตัวอะไร
ที่ชิน
Kitten กระต่าย <laughs> ลูกกระต่าย
กระต่ายหมดยัง
สัตว์ตัวโตออกมาอยู่ในทุ่งหญ้า เอ๊ะ แล้วลูกๆของมันล่ะไปอยู่ที่ไหน แบะแบะเมียวเมียวมา อันไหนเปิดได้อยู่ในบ้าน บ้านหลังไหน เปิดเปิดบ้าน ไอ้ยอยู่นี่ไง หมดแล้ว ตา jimmy
The animal the sea, the animal the wild, the animal the London young, the หนูออกมาจากนี้จากบัว
เสียงวัวเป็นเสียงวัวเป็นเสียงยังไง
มอ มา มอ
ไหนมาม่าเปิดซิตรงไหนจะเป็นวัวนะ
มา มา
นี่ไง วัวอยู่นี่ วัวตายแล้ววัวตายแล้วชี้แล้วต่อไปไหม
ไม่ เคยร้องเสียงครูแกะเคยร้องเสียงรองเท้าคุณหมาแกะ
แกะร้องยังไงอะ
แบะ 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 แบะ
แกะมันต้องอยู่แกะมันต้องอยู่ในฟางใช่ไหม ฟาง
แบะ
โอเค เอามา
แบะ แบะ
แกะตัวใหญ่มากเลยครับ
แบะ แบะ
โอ้ยแกะ ร้องอะไรนักหนา เดี๋ยว ไม่ต้องเปิดแล้ววันเนี้ยไม่ต้อง นี่ไง แกะ เอาแม่ ไม่ไม่ต้องนอนแล้วคืนเนี้ย ต่อ โอเคเข้าใจเข้าใจไม่ต้องนอนละอ่าต่อ
ใครเลี้ยงสูงสูงมันอยู่ในฟางอยู่ในเก็บต้นไม้นะครับ
อยู่ในต้นไม้เหรอไม่ใช่อันนี้อยู่ในอะไรรถอะไร
ทรัคเตอร์
Yes tractor ใครอยู่ในรถ jimmy
หาอะไร
ตัวอะไรอ่ะ
แมว แมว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 
โอเค
ต่อไปที่สางหามนกยูงต่อไปที่ไก่ที่กระต่ายนะครับที่ไก่
กุ๊กไก่กุ๊กไก่ร้องยังไง มีไหม กุ๊กไก่อยู่นี่นี่เอง
อยู่ในบ้าน
อยู่ในบ้าน
เอออากาศที่ไม่พูดอยู่ในบ้านนะคะมันจะจะอยู่ในฟางอยู่ในฟาง
อยู่ในฟาร์มตัวอะไรนะตัวอะไรนะ
อยู่ใน
กระต่าย กระต่ายร้องยังไง
หัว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 
ไม่ใช่ กระต่ายประเทศไหนล่ะ กระต่ายกระต่ายร้องไม่ได้กระต่ายทำเสียงกุ๊ก
หัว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 
โอเค
หัว ไม่แล้วไม่ก็ตื่นเต้นกินแล้วไม่เคยทำ
เอาแล้ว ไปแล้วค่ะไปนอนแล้วค่ะ ไปนอนแล้วนี่นะคะน้องๆเดี๋ยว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 แม่จะเล่านิทานให้ฟังก่อนนะหนึ่งเรื่อง อยู่ตอนนั้น ในช่วงฤดูใบไม้ผลิมีลูกสัตว์มากมายอยู่ในฟาร์มแห่งนี้ใครนะกำลังส่งเสียงอยู่ในโรงนาโรงนาอยู่ไหนโรงนาอยู่ไหน โรงนามีเสียงอะไรมอมอมอ เปิดดูหน่อยสิ นี่ไง วัว มีแกะที่กำลังหิวโหยอยู่ในทุ่งหญ้าลองดูสิว่าใครนะกำลังส่งเสียงอยู่ในกองฟางเห็นฟางไหมคะฟางอยู่ไหนนะ ฟางอยู่ไหนฟางอยู่นี่เสียงอะไรอะแบ แบ แบ นี่ลูกแกะ
ฟังอยู่นี่นะคะ
มากลับมาแล้วเหรอครับ แมว แมวน้อยในฟาร์มได้ยินเสียงร้องดังออกมาจากข้างในรถแทรกเตอร์ ใครนะแอบอยู่ในนั้น เมียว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 อยู่ในรถแทรกเตอร์
ไฟอยู่นี่ค่ะ
แมว โดนกลัวนะคะ ได้เวลาให้อาหารแม่ไก่เด็กๆรู้ไหมนะว่าใครส่งเสียงอยู่ในเล้าไก่เล้าไก่อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะอันนี้จิ๊บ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 เปิดดูดีกว่า
ฟังมาเลยค่ะ
ชิคกี้ไก่อยู่นี่ค่ะ
ฟังอยู่นี่ค่ะ
ฟางอะไร มีกระต่ายหลายตัวอยู่ในกรงใครนะกำลังทำเสียงกุกกักอยู่ในนั้น กุกกัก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 
แม
แม่
ว
กระต่าย อะไร เจ๊ สัตว์ตัวโตออกมาอยู่ในทุ่งหญ้าเอ๊ะแล้วลูกๆของพวกมันล่ะไปอยู่ที่ไหนลูกๆของสัตว์ทั้งหมดอยู่ไหนนะ แบ้ แบ้เมียวเมียวเมียว ทั้งหมดอยู่ไหนนะเจอไหมคะเจอไหมอยู่นี่ มีวัวแล้วก็มีแกะอยู่ในนี้ จบแล้วลูกสัตว์ตัวน้อย อ้าว อ้าว นี่ตัวอะไรครับ อันนี้ตัวอะไรครับ
อันนี้ดูมัน
มามากับ jimmy ก็ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ Good night bye bye สวัสดีครับ jimmy
สวัสดีครับต่อไปเราจะกดกันครับ อย่าลืมกดติดตามช่องน้องจีด้วยนะครับ Don't forget to subscribe Jimmy.